น้องกินนมแม่ล้วน ถูกต้องค่ะแต่ว่าช่วงนี้นางบีเริ่มให้เขากินนมเสริมด้วยเพราะว่าคิดว่าเวลานางบีบางทีอย่างเช่นนางบีออกไปไหนบาไหนอย่างซี่เนาะเมื่อเจ้าเนาะทั้งวันทั้งคืนอย่างซี่นะคะ เขาก็จะได้กินนมเสริมได้ด้วยแต่บักเขียบดีอย่างหนึ่งค่ะเมื่อเจ้าขา เขากินได้ทั้งจากเต้าและเขากินได้ทั้งนมขวด พอเขาพอเขาได้ดูดขวดเขาออกจากเต้า ไปนางบีออกจากเต้าไปเป็นวันอย่างนี้นะคะกลับมาเขาก็ดูดเต้าอีกคือเก่า นะคะเมื่อเจ้าขาสำหรับเจเดนนะคะเขาคือเขาแบบ เต้าก็ได้ขวดก็ได้นะคะลูกข่อยสุดยอดแฮงเออเลี้ยงลูกอีกเลยเมื่อเจ้าขา เรียกบักเขียบไม่น่ารักเลยน้องน่าเอ็นดูมากๆอือเอื้อยอย่าซีเรียส บ่ต้องไปเครียดค่ะเอื้อยค่ะชีวิตคนเฮา เอิ้นบักเขียบบักนัดบักแนวบักแมวบักอีหยังก็บ่เป็นหยังดอกเอื้อย อืม เนาะ แต่ไอสติกเราบ่ได้ซื้อสติกนางบียังเอิ้นไอสติกจนฮอดซุมื้อนี้ <laughs> อืมนอนเล่นอยู่ผู้เดียวได้บัดนี้ นอนเล่นอยู่คนเดียวเหรอครับ เจเดนครับ เจเดนครับ ฮัลโหล อืม ฮัลโหลครับ อืม จ๊ะเอเลิกใจมามี ฮัลโหล จ๊ะเอเลิกใจมามี ฮัลโหลละ ฮัลโหลละ เอ้ย อืม คือหลวงพ่อเออคือผู้ใดก็คือได้เบิดละลุง <laughs> เนาะ กะสิบ่ให้คือได้จังไดเขาเป็นพี่น้องกันมื้อเจ้าเอ่ย <laughs> ดูดนิ้วแซบค่ะมื้อเจ้าค่ะ ตอบใจเย็นมากเลยค่ะ อย่างเอี้ยที่ให้นังบีเครียดไปเฮ็ดหยังขี้เกียจทะเลาะกันกับชาวบ้านชาวช่องเขาค่ะ <laughs> เอาตั้งแต่เป็นนางบีมานะคะกระแสดราม่าที่แรงที่สุดของนางบีก็คือเรื่องลูก นอกนั้นขี้ข้านเป็นดราม่า แต่กับผัวข่อยยังขี้ข้านขี้ข้านทะเลาะกันเอา ทุกคนเป็นเหมือนนางบีไหมหลายๆคนเป็นเหมือนนางบีไหมคะนางบีก็เชื่อนะคะว่าต้องมีหลายๆคู่ที่ขี้เกียจทะเลาะกันนะแหม เอานางบีถามอีหลีค่ะ นางบีขี้ข้านขี้ข้านขี้เกียจขี้ข้านขี้เกียจทะเลาะกันแหมเอาอีหลี เป็นนะคะคือนางบีเป็นมาตลอดนะคะเมื่อเจ้าขา นิสัยเปลี่ยนกับตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มน่าจะตอนอายุสามสิบ ตอนนั้นนะคะเจ้าค่ะเริ่มเปลี่ยนค่ะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนอายุสามสิบ เนาะคือแบบเหมือนกับว่า ทะเลาะกันกับไอ้สติ๊กอย่างสี่นะมูเจ้าค่ะช่วงแรกๆก็ทะเลาะกันบ่อยอยู่หรอกพอหลังๆมานะคะมูเจ้ากูคือขี้ข้านเครียดกันแท้ เครียดกันหานาทีสิบนาทีเซาจังสี่แหมทุกคนนางบีเป็นแบบนี้เลยนะคะจนทุกวันนี้ค่ะด่าบักสติ๊กนี่ด่าเสร็จปุ๊บนะคะมูเจ้าขาบ่เกินสิบนาทีกูก็ดีแล้ว มันขี้ข้านขี้ข้านเป็นทุกข์ค่ะมูเจ้าขาตัวนางบีเป็นแบบนี้จริงๆขี้ข้านค่ะกูด่ามึงแล้วกูก็เศร้าเออห้านาทีสิบนาทีโอ้พอละล่ะ ไม่เป็นประเภทที่ว่า อ่ากูไม่ผิดมึงต้องมาง้อกูบอกค่ะกูบ่สนใจดอก มึงผิดบ่ผิดคันกูอยากเว้าน้ำกูก็เว้าไปจังซี่ไปแหม อย่าให้ลูกอย่าให้ เออ บอกแก้วเป็นคนขับรถ เดี๋ยวมันก็สลับกันขับแหล้วมื้อเจ้า เออ มามีอยากมาเว้าคำนี้ยังติดหนูอยู่ หลวงพ่อไปกับไอ้สติ๊กค่ะหลวงพ่อไปส่งของไปส่งกับโรงหนูเจสกับไอ้สติ๊กนะคะ อยู่แถวๆนี้แหละมือเจ้า ไปกันแล้วค่ะเขาไปกันแล้ว อืม กันแดดมาวันที่สิบมีนานะคะทุกคน กาแฟออตินเด้อแม่บีบ่แม่นกาแฟนางบีอีหลีเคลมมาของกูไปเบิด เมื่อคืนนี่นางบีต่อไปนี้ก็คงจะมีรายได้แค่จากทาง Facebook เท่านั้นแหละค่ะทาง TikTok ออตินก็คือสิยึด ยึดเบิด ก็บ่เป็นหยังเนาะมื้อเจ้าสั่งซื้อกับออตินก็ได้สั่งซื้อกับนางบีกันใน Facebook นี่เลยค่ะ ใครที่จะเอากาแฟสองแถมหนึ่งนะคะพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยนะคะสำหรับกาแฟสองแถมหนึ่งค่ะมื้อเจ้าขา อีหยัง ละว่านางลากเสียงยาวๆเอออยู่จังซี่แหม หนูเป็นอย่างลูกหึ หึ หึ มาเขียบเป็นไรอะลูกรอลิปสติกหนูเจสเดือนมีนาเช่นกันนะคะทุกคนค่ะ กลับสุรินทร์วันไหนเดี๋ยวนางบีกลับนะคะทุกคน เว้าได้ปะเนี่ยเว้าได้แบบแบบนี้ เจเด่นครับ เฮ็ดตาโลโลอยู่ daddy หนูหายไปไหน กับอ้าย ไปเซเว่นน้ำละวะ เจเดนครับ ตึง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  ตึงตึงตึงเชอะ เจอเจตึงตึง ตึงตึงตึงเจอเอ้าเซอก็เจอตึง มาแล้วเอื้อนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว พี่เจสมาแล้ว พี่เจสมาแล้ว พี่เจสมาแล้วครับ พี่เจสมาแล้วครับ อืม อืม อู้บ่แม่นขี้บ่ เอออีหลีค่ะมือเจ้าค่ะ ขี้แตก โอ้ยเดี๋ยวมามีไปล้างให้ ส่วนเด้อ สวยเสย สวัสดีค่ะก่อนสิคะลูก
สวัสดีค่ะ
โอเค หนูเจ็ด talk first mommy need to clean his poo
Mom, Mom, guess how hot it is outside?
แดงไป ฝากหนูเจ็ดกันเด้อนั่งมีอันไป ล้างขี้ให้บักเขียบก่อน
Mom, guess how hot it is outside?
How?
thirty-five.
Really?
Yeah.
Can you pick up for me?
I just had conversation with Jensen. He said bodybuilding is not a sport, horse riding is not a sport, but playing games is a sport.
It's called eSports.
Ah, okay, say hi to them and talk to them, okay?
Called eSports. Search it up, Stick.
กาแฟ buy two get one free.
ห้าร้อยแปดสิบบาท
Buy two get one free ห้าร้อยแปด
Just already do makeup?
Yes, she just coming down three seconds and you guys walk into the house.
What? Hi guys.
Hey girls.
ไอ้สติ๊กถอดแป๊บนึงลูกนะ
เดี๋ยวล้างมือก่อน สิล้างมือก่อน
นี่แหม่อันนี้ซื่อๆนี่แหม่
Eve?
นี่นี่ สามร้อยห้าสิบบาท correct?
I don't know เอาเอาเอาถอดแป๊บนึงเลย This side
ออก
เอาออก
And มึงสิล้าง
Thank you.
ล้างมือก่อน
Stick, come here.
Wait, I need to do something.
We went to seven eleven.
Jess also went in the morning.
Okay.
Seven, no.
Yeah.
But we went to Tops.
Me and Stick went.
What am I doing today? Um,
I.
<laughs> come here.
No.
Oh. Um, I am. I don't know what I'm doing. I think I might be going out.
You're gonna go to cinema.
Yeah?
Yeah. But I'm not because I don't want.
Oh, oh. Apparently we're going to watch a movie today.
Because you guys are.
สวัสดีครับผม
Mum. Mum.
ขอบคุณค่ะ
Mm, this here.
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
This one.
One two three
It's not, it's not wet.
Anymore.
ขอบ
Okay.
เอาโชว์โชว์เด็กเจเด็กขอบคุณค่ะ
Mm.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
Stick, you do it.
อ่ะขอบคุณค่ะ
That's not how you. Why is my Xbox turning off?
Ah, I said Jensen, he can play only an hour per day now.
What movie? Mum.
No.
What?
Yes.
Where Where is the nappy?
Stick?
Upstairs.
Can you go get?
Here. อันนี้บ่มีแล้วบ่
อีหยังลูก
What movie are we watching today?
We're gonna go watch a movie.
<laughs> That's what Jensen said.
How we go?
Well, that's what Stick said. You can go Stick, Jess. To watch
And Jensen gonna stay home with mom?
Yeah.
What song do I like?
Mum.
I like...
Mum.
Yes.
Here, there's no good movies, but the only good thing about going to the cinema in Thailand is the food, the popcorn.
Yeah, right. Yeah, right.
Have I eaten yet? Yes, I ate a crab sandwich and rice and an omelette.
เดี๋ยวรอรอรอแพมเพิร์สของเจเดนก่อน
Yep. Yep.
Mum, can I say how old I am?
หืม
Can I say how old I am?
Yeah.
I'm thirteen.
Here, man.
สิบสาม สิบสาม
สิบสามปีค่ะ
สิบสามปีค่ะ Do you like Bangkok? Yes. But I like Surin more.
It's hard to do like this.
อืมเอ๊ะโอ้อืม
I don't know.
Um, where did your brother go? He went to Pattaya.
The wrong one.
I went to the gym today with Stick in the morning. Have I eaten yet? Yes.
Hey, hey, people.
Thank you.
เอาแม่ขายกาแฟให้แม่แม่ซื้อสองแถมหนึ่งนะแม่เออ ขายกาแฟให้แม่ลูก ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ กาแฟมามีกาแฟนางบีเซ
ฮะ
กาแฟ
กาแฟ
ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ
ซื้อสองหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
ซื้อโบเมนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลูกซื้อสอง
ซื้อสอง
แถมหนึ่งค่ะ
แถมหนึ่งค่ะ
ค่ะห้าร้อยแปดสิบบาท
ห้าร้อยแปดสิบบาท
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลีบ่
Yes.
อืมแซ่บจ้า
แซ่บจ้า
แม่นกาแฟนางบี กาแฟนางบี
กาแฟนางบี
กาแฟแม่หนูเจ็ด
กาแฟแม่หนูเจ็ด
แซ่บแซ่บดึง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 
What the heck?
ดึงดึงดึงเจดึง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 เจดึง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 เจดึงดึงดึงเจดึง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 เจ
Ow.
Yes.
Ow.
Yes, you do good.
That's a big.
Good.
That's the one I like.
Yes, yes.
Ow, Ma!
Jaden, don't pull her hair.
Okay.
ขอบคุณนะคะทุกคน น่ารักประสันขอบคุณนะคะ
Okay. Sit down.
No.
Yes, go.
I gonna eat. มามีจะไปกินข้าวอ้าวอยู่เอาน้องด้วย I go get the rice. ชื่อสองแถมหนึ่งครับกาแฟนางบีอืม
Hi. Mm, mm, mm. Hey, hey. Um, mm,
Shut up. He's not even crying. What are you doing?
เป็นอีหยัง เฮ็ดอีหยังน้องฮือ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 อยู่แหม
He's crying. Hey, are you okay? Uh, uh.